ความลับในใจเขาที่มีต่อคุณคืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 3ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 5ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ Justice พลังงานของคนราศีตุล 1ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนราศีตุลเป็นคนที่ชัดๆเคลียร์รักความยุติธรรมนะคะ รักอะไรที่ตรงไปตรงมา มีความเข้มแข็ง มีความเด็ดเดี่ยว มีความเด็ดขาด มีความดุ แต่เป็นคนที่มีความจริงใจนะคะ เป็นคนที่รู้จักคนเยอะ network connection ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคนที่คุณไว้ใจเพื่อนสนิทของคุณจะมีน้อยมากๆนั่นเอง อาจเคยผิดหวังเคยเสียใจนะคะ ทำอะไรผิดพลาดก่อนหน้านี้ หรือว่าอาจจะมีใครที่ทำให้คุณเสียใจจมอยู่กับบทเรียนนั้น จมกับความผิดความเสียใจนั้น จนไม่อยากจะไว้ใจเชื่อใจใครก็ได้ แต่คุณก็เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร ยังคงรู้สึกดี ยังคงมีความจริงใจให้กับคนอื่น หากใครดีกับคุณ คุณก็พร้อมที่จะตอบแทน คุณก็พร้อมที่จะดีตอบ แต่หากว่าใครที่เอาเปรียบคุณ พลังงานของคุณก็เป็นคนที่ไม่ไปมุ่งร้าย หรือว่าหวังร้ายกับใคร ก็แค่หันหลังให้เราก็ไม่สนใจไม่พูดด้วยแค่นั้น คนไม่รู้จักอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่หยิ่งนะคะ พูดน้อย ถามคำตอบคำ แล้วก็ดูดุดูวางมาดวางฟอร์ม แต่ถ้าคนที่รู้จักคนคุ้นเคยจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่อะไรที่ช่วยได้คุณพร้อมจะช่วยได้ อะไรที่ช่วยได้คุณพร้อมจะช่วย คุณพร้อมจะให้หมดเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่คุณอยากรู้ใจเขากันบ้างนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขานะคะ เขาคือใคร ขอพลังงานของคนในใจของคุณนะคะ สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลม แล้วก็แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ อายุน่าจะไล่เลี่ยกัน แต่ว่าบุคลิกมีความแตกต่าง คุณเป็นคนที่ชัดเจน จริงจัง ตรงไปตรงมา รู้สึกยังไงก็คือพูดออกมาตรงๆเลย ชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบนั่นเองนะคะ อะไรทำได้ก็บอกทำได้ อันไหนที่ทำไม่ได้ก็บอกทำไม่ได้ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วก็แสดงออกชัดเจนถึงความรู้สึกที่เป็นอยู่ ตัวเขาจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจมากๆนะคะ ปฏิเสธไม่ค่อยเป็น พูดว่าไม่ไม่ค่อยเป็น อ่อนหวานอ่อนโยนจริงใจนะคะ แต่ว่ากับคนใกล้ตัวคนที่เขามีความกล้า เขาอาจจะดุ เขาอาจจะหุนหันพลันแล่น แต่กับคนอื่นคนทั่วไปคนที่ไม่สนิท เขาจะดูเป็นคนที่ ไม่ปฏิเสธใครเลย เกรงใจคนอื่นด้วยซ้ำ ไม่ค่อยพูดมาก ไม่ค่อยพูดเยอะ เครียดแล้วเก็บไว้เอง นิ่งเองนะคะ เศร้าเอง ทุกข์เอง เป็นกังวลเอง ไม่ค่อยที่จะ ปล่อยพลังงานลบ หรือว่าเอาความคิดลบๆ เอาความทุกข์ความเศร้าไปให้กับใครนั่นเอง เวลารักใครรักจริงนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกสักเท่าไหร่ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่เรียบง่าย เป็นคนที่ติดดินชีวิตไม่ค่อยหวือหวา อาจจะไม่ค่อยออกไปไหนเลยนะคะ คุณเป็นคนที่รู้จักคนเยอะ แต่ว่าอาจจะไม่ชอบออกไปไหน แต่ตัวเขาเหมือนคนที่ไม่ค่อยรู้จักใครสักเท่าไหร่ แล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัวด้วยนะคะ เป็นคนที่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับ สิ่งเร้นลับด้วยก็ได้นะคะ ขอพรนะคะ เก่งขอพร เก่งไปทางมูเตลูก็ได้นะคะ ในพลังงานของเขา เรามาดูกันนะคะว่าความลับในใจที่เขามีต่อคุณคืออะไรนะคะ คนคนนี้มีความลับอะไรในใจนะคะ ความลับที่เขามีต่อคุณคืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาที แก้ไขปัญหาอยู่กับปัจจุบันนะคะ เป็นคนนิ่งๆ แต่เป็นคนที่ไม่อ่อนไหวนะคะ รับมือแก้ไขกับสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่คุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีเจ้าของหัวใจคนที่เขายอมให้นั่นเองนะคะ อบอุ่นจริงใจ รักทนุถนอมนะคะ ความรัก คนรักคนที่อยู่ในใจของเขา คนเดียวที่เป็นเจ้าของหัวใจของเขา ไม่ได้พูด ไม่ได้แสดงออก ปิดกั้น นิ่งเงียบนะคะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ คนที่เขารักทำร้ายความรู้สึกของเขาไหมนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะยังไง คนรักก็ยังคงเป็นคนรัก ไม่ว่าจะผ่านอะไรมา ไม่ว่าจะทำร้ายความรู้สึกของเขาขนาดไหนยังไงก็ตาม เขาก็ยังคงรักอยู่ แล้วก็รักมากๆด้วยนั่นเองนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่โดยทั่วไปแล้วเป็นคนที่เรียบง่าย เป็นคนที่จริงใจ ดูแลเทคแคร์ใส่ใจคุณตลอด เป็นคนที่อ่อนโยนมากๆ ขยันมากๆนะคะ หน้าที่ของตัวเองก็ไม่เคยบกพร่องนะคะ หน้าที่การงานก็ทำได้ดี ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เป็นคนที่อ่อนโยน แต่ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเก็บเงียบ เก็บนิ่ง เก็บปัญหา เก็บความรู้สึกเอาไว้ โดยเฉพาะความรู้สึกของความทุกข์ ความน้อยใจ ความไม่สบายใจ เขาจะไม่ค่อยแสดงออกมา เขาจะเก็บไว้ เขาจะซ่อนไว้ เขาจะไม่พูดนะคะ หากว่าคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยมีบุคลิกประมาณนี้ สิ่งที่เป็นความลับในใจเขาก็คือ ความเจ็บปวดยังคงอยู่ในใจของเขา เรื่องราวที่ผ่านมาความผิดหวังความเสียใจเขายังคงรู้สึกอยู่ แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดออกมา เขาเลือกที่จะปิดมันไว้ กดมันไว้ให้ลึกที่สุด แล้วก็อยู่กับคุณดูแลคุณรักคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว คุณอาจจะรู้สึกผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่คุณทำร้ายความรู้สึกของเขาก่อนหน้านี้ พลังงานของคุณมีความเสียใจด้วย แล้วก็รู้สึกผิดด้วยนะคะ ตัวเขาปฏิเสธไม่ได้ว่าเขายังคงรู้สึกเจ็บปวดอยู่ แต่เขาเลือกที่จะกดไว้ เขาเลือกที่จะไม่จำ เขาเลือกที่จะเก็บไว้ให้ลึกที่สุดเพื่อที่จะได้ถนอมความรักของคุณ เลือกที่จะมีคุณ เลือกที่จะรักคุณ เลือกที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไปต่อ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ดูแล take care ใส่ใจกัน ทำความรักให้ดีขึ้น ไม่ว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้จะผ่านเรื่องราวอะไรมา ผ่านความเจ็บปวดเสียใจอะไรเท่าไหร่มาก็ตาม เขายังคงเลือกคุณ เลือกที่จะมีคุณ เลือกที่จะรักคุณ แล้วก็ดูแลทนุถนอมความรักระหว่างคุณกับเขาต่อไปนั่นเองนะคะ